แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อ
ประโยชน์ของฝายแกนดินซีเมนต์ ฝายแกนดินซีเมนต์ช่วยสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ เสมือนเป็นตัวแทนของภาครัฐที่อยู่เคียงข้าง และเสริมสร้างกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง ฝายแกนดินซีเมนต์สร้างง่าย รวดเร็ว ด้วยวัสดุที่มีอยู่ทุกพื้นที่ แข็งแรงทนทาน ดูแลรักษาง่าย จึงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี เพียงพอต่อการแก้ปัญหาภัยแล้งได้ในเวลาที่จำกัด ฝายแกนดินซีเมนต์ช่วยยืดระยะเวลาการเพาะปลูกนอกเขตพื้นที่ชลประทาน เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ แก้ปัญหาปากท้องซึ่งเป็นเหตุของหลายปัญหาที่ตามมา ฝายแกนดินซีเมนต์ช่วยเสริมความมั่นคงด้านน้ำ ส่งผลให้ภาคเกษตรกรรมมีแผนการผลิตที่แน่นอน ลดความเสี่ยง ลดความเสียหายด้านผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลในแต่ละปี ฝายแกนดินซีเมนต์บางแห่งทำหน้าที่เป็นเช็คแดมหรือฝายกั้นน้ำเพื่อยกระดับน้ำในแม่น้ำให้สถานีสูบน้ำสามารถสูบและส่งน้ำแล้วเข้าสู่ระบบกระจายน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคได้ตลอดปี ฝายแกนดินซีเมนต์เป็นตัวปะทะช่วยลดความรุนแรงจากปัญหาน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมเฉียบพลัน ปัญหาดินโคลนถล่มให้บรรเทาลงและสามารถควบคุมได้ ลักษณะทางน้ำล้นของฝายแกนดินซีเมนต์คล้ายธรรมชาติไม่เป็นปัญหาในการขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำ ปัจจุบันบางแห่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาหรือเขตอภัยทาน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนในท้องถิ่น ฝายแกนดินซีเมนต์ช่วยคืนความชุ่มชื้น ฟื้นฟูวัฏจักรเก็บกักน้ำผิวดิน โดยได้ความจุปริมาณน้ำใต้ดินที่มากกว่าฝายแบบไม่มีร่องแกน รักษาผืนป่าต้นน้ำ คงความชุ่มน้ำของผืนดิน ลดปัญหาดินตะกอน โลกร้อน ไฟป่า ฝุ่น ละอองหมอกควัน ฝายแกนดินซีเมนต์สร้างได้รวดเร็ว แข็งแรง ด้วยต้นทุนที่ต่ำ เป็นทางเลือกให้ภาครัฐใช้เยียวยาประชาชน หลังปัญหาไวรัสโควิด -19 ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ และปัญหาทางด้านเงินงบประมาณของประเทศ ฝายแกนดินซีเมนต์นอกจากจะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมของลำน้ำ ยังทำหน้าที่เป็นแก้มลิงกักน้ำเป็นช่วงๆในลุ่มน้ำ จึงคายน้ำเป็นน้ำซับช่วยผลักดันน้ำเค็มในช่วงปลายน้ำด้วย
สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง